วิถีอีกเช่นกันด้วยความที่เขาเป็นนักธุรกิจมั้งคะเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเร็วไปหมด
หาใช่
นู่นนี่ในขณะที่เราก็ยังเคยคานเข่ามาก่อนแล้วทุกอย่างก็ช้าๆได้นี่นา
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะมันถึงขั้นเป็นปัญหาเลยไหมคะ
เป็นค่ะ
คือเขารู้สึกว่าเราช้าเหรอทำไมเขาแบบหยิบของไปเดี๋ยวนี้แบบไม่รอแต่งตัวเดี๋ยวก่อนแสกฉันยังไม่ตรงเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่มี น่ารำคาญมากเลยถ้าหนูเป็นคนแบบนั้นนะ
สำหรับเขา
แล้วหนูเป็นคนแบบนั้นด้วย
เราก็นัดกันสิว่าออกเก้าโมงเราก็เตรียมตัวเร็วหน่อยไม่ได้อะ
ได้หนูทำแต่บางทีหนูเกินด้วยความแบบว่าเขาเรียกว่าเอิงเอยบางทีการเป็นนักธุรกิจของเขาเขาจะอึดอัด
อ๋ออ๋อ
อึดอัดในการที่เราเป็นแบบนี้
หลายๆครั้งที่เราหล่นเพราะเราก็พยายามจะเป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็น
เพราะว่าเขาเป็นคนเร็วเร็วมากเขาคนละขั้วกับเราส่วนเราเป็นคนช้ามันค่อนข้างสวนทางกัน สิ่งที่เขาเป็นอ่ะเปลี่ยนธรรมชาติจริตของเรา
อืม
แต่น้องกบก็คุยกับเขาว่าเอางี้ได้ไหมถ้ามันเป็นเวลางานอ่ะ หนูจะเป็นคนนั้นแต่ถ้าเวลาที่มันเป็นของหนูพักผ่อนพี่ให้หนูเป็นคนนี้ได้ไหม
อืม
เขาก็โอเคเวลางานเนี่ยหนูก็ ต้อง พุชอัพตัวเองขึ้นมาค่ะเดินทางด้วยกันเนี่ยเครื่องถึงแล้วเราจะต้องลงใช่ไหมคะพี่เขาจะต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอเครื่องปุ๊บเขาให้ยืนขึ้นยืนขึ้นแล้ววิ่งไปที่เกตเลย <laughs> อย่างเงี้ย
อืมอ่าอ่า
หนูหนูถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นเขาบอกว่ามันเสียเวลาถ้าเราช้าแบบคนอื่นมันจะทำให้เราต่อแถวนานเวลามันผ่านไปโดยไร้เหตุผลเพราะฉะนั้นเราทำตรงนี้ให้เร็วแล้วเราไปก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงตอมออะไรอย่างเงี้ย
ที่พี่อ้อยทำเสียงอืมเนี่ยเพราะรู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยจังเลยอะ
เหนื่อยแต่ว่า
คือคือคนที่เป็นแบบนั้นพูดตรงๆก็ไม่ผิดเพราะ
ใช
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นคนเป็นแบบนั้น
่ ใช่
ค่ะค่ะ
มันแค่เป็นเรื่องความต่างเนาะ
หนูก็อยากทำแบบนั้น
ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องความแตกต่างเขาบอ
ใช่
เออ
กว่าแม้แต่อาหารการกินก็มีปัญหากัน
ทั้งเรื่องการทานที่ต่างกันชอบคนละแบบกับความเร็วในการทาน
หรอ
<laughs> ของหนูก็ช้า
อันเขาก็เร็วเร็วทุกอย่างเลยเหรอคะ
เขาเร็วทุกอย่างค่ะแล้วบางทีหนูแบบพยายามจะเร็วให้เขาพยายามแล้วแต่มันเหมือนมันจุกอยู่ที่อกอะค่ะพี่
โห สงสารหนูอะ
แล้วเราก็รู้สึกทำไมเราต้องเหนื่อยขนาดนี้
เออมันรู้สึกถึงความเหนื่อยจริงๆนะเวลาที่แบบ
แล้ว
การกินมันควรมีความสุข
ใช่แล้วสุดท้ายก็เลยบอกพี่คะหนูขอได้ไหมให้หนูไปในแบบของหนูถ้าไม่ได้ทำงานอะขอกันทีละเรื่องอีกแหละเรื่อง
ค่ะค่ะค่ะก็สื่อสารกันอยู่ดีก็บอก
สื่อสารกันทุกอย่างส่วนเรื่องการทานที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเขาเป็นคนสมถะทานง่ายอยู่ง่ายแต่เราก็ไม่ใช่คนหัวสูงอะไรแต่ว่า ทานดีได้ถูกได้สลับกันไปแต่ว่า
อืม
บางทีมันก็ ก็อยากทานอะไรที่มันพิเศษกว่าทุกๆวันแต่แกก็รู้สึกว่ามันไร้สาระ
ตรงไหนคะ
ซึ่งระหว่างทางนั้นมันก็มีการปรับกันไปปรับกันมาคุยกัน
อืม
ใช่
ทะเลาะกันบ้างมีอารมณ์บ้างแล้วก็พูดดีปรับกันไปอย่างนี้มาตลอด
ตลอด ใช่แกก็ปรับหนูก็ปรับไม่ใช่แกไม่ปรับนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
หนูก็ปรับเพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นนะเราก็มองแล้วเป็นคนเก่ง เป็นคนที่เรา respect เราอยากเป็นเหมือนเขาอะเราเหมือนมองเขาเป็นแบบตัวอย่างอะเหมือนมาแทนคุณพ่อเราคุณพ่อเราเสียไปแล้วอะคนเก่งเขาคงเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เราก็เหมือนกับสิ่งที่เราทำอะบางอย่างก็ยากแต่เราก็เหมือนได้ท้าทายตัวเอง
นั่นสิหนูมาสิ้นสุดความอดทน วันไหนคะที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากเหนื่อยแบบนี้อีกแล้ว
เรื่องเหนื่อยมันเหนื่อยมาตลอดแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าไม่อยากเหนื่อยแบบนี้อีกแล้วแต่ว่าวันที่วันที่ทนไม่ได้ก็คือน้องกบคิดว่ามันคงถึงเวลาละกัน
ค่ะ
หลังๆเนี่ยมันไม่มีสาเหตุที่อยู่ดีๆแกก็บอกเลิกจริงๆแกบอกเลิกมาตลอด
บอกเลิก
เวลาทะเลาะ
เวลาทะเลาะคุณคุณมาพี่อั๋น
<laughs> มันมันเวียน
เหมือนแฟนคนที่สองอะค่ะที่หนูทำแบบนั้นอะหนูรู้เลยว่ากรรมตามสนอง
ใช่ที่หนูก็เป็นคน อ๋อ